เพ็ญพิมลมีความภาคภูมิใจและขอบคุณที่จบภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้าและบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมมจพเป็นอย่างมาก ได้นำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการทำงานทั้งด้านวิชาชีพ วิชาครู และงานทางด้านบริหารธุรกิจ ซึ่งนำวิชาทั้งหมดมาประยุกต์ใช้ในการบริหารธุรกิจที่ทำอยู่ณปัจจุบันได้เป็นอย่างดี และมีความผูกพันทั้งอาจารย์ที่ได้เกษียณไปแล้ว และอาจารย์ที่อยู่ณปัจจุบันนี้ตลอดจนพี่ๆเพื่อนๆ และก็น้องๆ ในกลุ่ม ที ที อี ที อี ทุกรุ่นที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริมกันตลอดมา ก็รู้สึกขอบคุณมิตรภาพค่ะที่ได้รับอย่างอบอุ่นที่สุดมากๆค่ะในความที่เราเป็นครุศาสตร์ไฟฟ้าดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาทำงานเป็นคณะกรรมการในสมาคมศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์ และสมาคมศิษย์เก่ามชพ เป็นคณะทำงานในกลุ่ม Women in the Power ของ ไอ ดับเบิลยู อี อี เอส ของประเทศไทย เข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่มสมองกลฝังตัวของประเทศไทย ได้มีโอกาสสนับสนุนงานด้านวิจัย Power Electronics และระบบ บี เอ็ม เอส ที่เป็นระบบควบคุมของแบตเตอรี่ที่ใช้งานในยานยนต์ไฟฟ้า ร่วมกับอาจารย์และคณะวิจัยทำเป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย และส่งออกไปขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งจัดสัมมนาวิชาการ และก็ร่วมสนับสนุนงานประชุมวิชาการให้กับหน่วยงานการศึกษาทุกๆปีอย่างต่อเนื่องค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติประวัติของตนเองและครอบครัวที่ได้รับรางวัลในปีนี้ ซึ่งตอนแรกก็ไม่คาดคิดว่าจะได้รับรางวัลที่สำคัญในครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้าตลอดจนคณะกรรมการที่พิจารณารางวัลทุกๆท่าน เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ให้เชื่อมั่น อดทนที่จะเรียน แล้วก็ขยันที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และภูมิใจในความรู้ที่ได้รับจากมจพ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในงาน หรือการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในอนาคต แล้วหลังจากได้รับรางวัลนี้ ทางดิฉันจะทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีช่วยงานสังคม และมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ขอบคุณค่ะ